อะไร
อันนี้คือพร้อมหน้าพร้อมตากันทำอะไรเนี่ย
ถ้าส่งมา
ค่ะจะแกะกล่อง
มันคืออะไร
แกะ กล่องของแม่
<laughs>
มันคืออะไรตัว
ส่งมาค่ะคุณแม่ส่งมาค่ะ
ทำไมหนูจะเสียงดังขนาดนั้น
หนูต้องเสียงดังนะคะ
หนูคิดว่าข้างในเป็นอะไร
หนูคิดว่าอะไรคะอยู่ข้างใน แมส ใช่ไหมคะ แมสกับเจลค่ะบอกพ่อสิคะ หนูจะเสียงดัง
แต่มันโดนมือนะคะ
เจล
เอามือออกค่ะเดี๋ยวมันจะโดนมือค่ะ
หนูคิดว่าข้างในเป็นอะไรอ่ะลูก
หนูคิดว่าเป็นอะไร
แม็ก
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นแมส
ก็แม่บอกค่ะคุณแม่บอกค่ะ
ใช่เปล่า ไหนดูดิ
โอ้โหดูสิเสื้อด้วย
โอ้โหไม่
เลโอ
อะไรหยิบมาทีละชิ้นดิลูกมันมีอะไรบ้างไง
ดูสิมันมีอะไรกระเป๋าอะไรดูสิ
เอามันมี อะไรอ่ะดำๆอ่ะ เอาทีละชิ้นนี่ยาย
เสื้อโอ เสื้อค่ะเสื้อ
อันนี้เป็นเสื้อ
เนี่ยเขาบอกว่าเสื้อพ่อเขา
เซอร์พี่เหลือแม่
เสื้อว่อง
เที่ยว
เซอร์วอมป่ะ
แหมเสื้อว่อง
เขาว่าแบ่งให้พ่อเขาด้วยเขาว่างั้น
ชิเลยอ่ะลองแกะมาสักตัวหนึ่งใส่ลองดูสิลุงใส่ได้เปล่า
เอาทำไมเขาเตรียมเสื้อกันหนาวมายังไม่ถึงหน้าหนาวเลย
แล้วให้พี่เต้ด้วย ให้พี่เต้ด้วยค่ะ
อ๋อก็ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างดิคุณแม่เด้อ
แม่เขาจะใช้อะไรไม่รู้
นี่คงเป็นของเธอแหละเนี่ย
ยายานะของน้องเสื้อผ้า
เท่หรือเปล่าคุณย่า
คงเป็นของเธอเนี่ยเสื้อวอร์ม
ถ้าเป็นของผมนี่ต้องเท่ๆนะเท่เปล่า
ของพี่เต้ด้วยของพี่เต้ด้วยเขาบอกว่า
ก็เท่อยู่
เจล
ของพี่เต้แล้วของพ่อเขาด้วยแบ่งให้พ่อเขาด้วย
อ่ะมีอะไรอีกลูกอ่ะมีอะไรอีก
อ่ะ
อ่ะมีเสื้อแจ็คเก็ต
มีเจล
ดู
เอ้ยแล้วหนูจับอะไรอะคะ
ชุดหนูค่ะ เจลล้าง
อืม
โอ้โหทำไมเยอะจัง
มือค่ะ เออเขาซื้อมาให้ลูกเขาพ่อเขาเอา
<laughs>
จอรีนอตอยู่
ดูสิเลโอยา
อ๋อนี่คือเจลเหรอคุณยาย
เต้ของน้องเจลล้างมือค่ะ
เจลล้างมือ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อใครอีกก็ไม่รู้ก็แจ็คเก็ตอีกนั่นแหละ
มาล้างมือมาล้างมือมาล้างมือ
เออแจ็คเก็ตนะพี่เต้
อ่ะตัวนี้เท่มากของเต้เหรอเนี่ย
มัน โอ้ตัวเท่ๆนี่น่าจะเป็นของคุณพ่อนะ
พ่อเขา
โอ้โ
เพราะ
ว่าให้แบ่งพ่อ
หของพ่อเขา
ใส่แล้วหล่อเนี่ยต้องเป็นพ่อ
ด้วย
โอ้โหของพ่อเขา
ชัวร์เลยอ่ะ
อันนี้ที่วัดอันนี้ใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้ที่วัดไอ้นี่ใช่ไหม
อ่าที่วัดไข้
โอ้โหตัวนี้ของพ่อ
มีอะไรอีกคุณยายมีอะไรอีกครับ
มี เอนี่
ยังมีอีกตัวของไอ้เต้เนี่ย
แม ทค่ะ
อ๋อนั่นสีเทา
ของเต้
แมทค่ะแม่เขาส่งมา
แจ็คเก็ตเหมือนเดิม
เป็นลายคิตตี้นะคะ
เหมือนกัน
พี่เหลืออันนี้ยายคืออัน
เออของหนูก็มี แมทค่ะ
อ๋อแมสอย่างเดียวเลยเหรอทำไมมันเยอะจังอะ
ค่ะแมทอันนี้ของหนูนี่คิตตี้ของหนูค่ะ
อ๋อของน้องหนูน้องหนูลองใส่ดูสิลูก
ของคิตตี้ค่ะ
น้องหนูลองใส่ดูสิคิตตี้
นี่น้องหนูของน้องหนูของน้องหนู
ดูสิของน้องหนูน่ะเป็นโหลเลย
เขาบอกว่าเขาสั่งตัวละ35
<laughs>
เป็นโหลโหลเลย
บาท จะพอดีไหมตัวละ35 บาท
ใส่แมสโชว์ดิใส่แมสโชว์ดิ
แต่ว่าสีชมพูเยอะจังของคุณหนูนะ
มันไม่หลมว่า มันไม่หลมก็ให้จริงเขาบอกว่ามันตัวละ35
<laughs>
บาทเอง
ที่จริงมันเป็นยังไงคะ
เอาใส่สิคะเขามีที่อีกของคอด้วยเห็นไหมพี่เต้
แค่เอาอันนี้มาก่อ
ยา
เปิดกล้องอีเราแม่แม่แบบนั้นพี่น้อง
เปิดอีกแล้วกล้องนะ
ครับ
แมทค่ะอันนี้แมทมาแบ่งกัน
อันนี้เป็นของผู้ใหญ่เหรอคุณยาย
ค่ะอันนี้ของผู้ใหญ่ค่ะ
โอ้ยยกมาตรงนี้นะคะ
อ่ะอัน
ไม่ใช่ของพี่เต้
อย่าค่ะไม่โออย่าแย่งกัน
ไม่อันนี้ไม่ใช่ของพี่
ลองเซอร์เบิ่งอ่ะนะยายเห็นว่าอันตัวที่เป็นของเกาหลีอ่ะมันสีหนาๆจังหน่อยเอาไว้สำหรับ
ค่ะ โอ้ ของโออันนี้ของ
ไม่
เซอร์ออกไปทางนอกไหม
เออนี่ไงนี่ไงเออนี่ไงนี่ไงมันเอามาให้นี่
นั่น
เซอร์เบิ่งดูมันหนาอีหลีวะ
เอาก็ได้
เอาคุณย่าลองดูดิ
อย่าแย่งน้องพี่เต้
เตะเตะ
ทำไมล่ะคะ
นุชตาชอบอันนี้
อันนี้ละมั้งอันแบบนี้น่ะนี่ไงมีคนละแบบนะคุณย่า
จะชอบอันนี้
มันละมีสองแบบแต่แบบหนึ่งคือแบบที่มีหนาเออแบบหนานะคือแบบของเกาหลีอันย่ายถืออยู่นี่นะ
ใช่ใช่ นี่ไง
เอออันนี้น่ะหนา
แต่ว่าแม่แบบนี้น่ะคือขนมมกคือปู่ซื้อมาน่ะ
ครับ
และอันนี้กับแมนนี่แบบนี้คือเดียวนี่
ของสำหรับ
คันแบบที่มีหนานะเฮาเหรอเซอร์ไปตลาดบ้านเฮาได้เซอนี่
ที่
เออนี่อันนี้หนานะนี่เขาบอกว่า
นะแม่ ครับ เออ
แต่อันนี้คุณยายจะใส่เป็นไหมถ้านี่คุณยายไม่เคยได้
ไหนคุณยายลองใส่ดูดิมัน work หรือเปล่า
โอ้
ที่เป็นของเกาหลีอ่ะ
โหสิคะนี่ไง
เกาหลีแล้วก็
นี่เหรอคะ
เออห่อหมก
โอ้โห
ห่อหมกขนมข้าวแดง
นี่ไงคะ
เนี่ยคุณยายตรงที่เป็นจมูกอ่ะคุณยายบีบเข้าไปมันจะมีลวดอ่า
ได้วัว
นี่เหรอเออ
โอเคเฮา
นี่ไงโอ้โหนี่เราไปใส่ไปข้างนอก
หนูไม่ชอบอันนี้แต่หนูชอบอันนี้
เอออันนี้หนาดีนะ
ให้เจอยะอยู่เหรอยาย
บนหน้าโต๊ะอันชุมนี้เลย
เออ สำหรับเซอร์ออกไปทางนอกเฮาไปตั้งอำเภอซะนี่นะแม่อัน
เออมันไหนลูกนี่ไง
เนี่ยนี่นะโหลดมันนะคะ
ครับ
เออนั่น
แต่ว่าอันบางๆนะเฮากับเซอร์แถวบ้านเฮานี่
นี่ของเด็ก อันนี้ของเด็ก
อ่ะแล้วน้องหนูล่ะคะน้องหนูใส่ลองดูสิ
เอา
คิ
นี่ค่ะ
ของหนูใส่กับคิตตี้ของหนูนะแม่
ตตี้ของเธออ่ะ เนี่ย
นี่ไงคิตตี้นี่ไงแม่ก็ซื้อให้แล้ว
เออ เออ
คิตตี้สีชมพูนี่ค่ะ
เอาพี่เต้เอานี้มันพอดีของพี่เต้นะ
อันนี้
พี่เต้
ที่จริงอันนี้น่ะ
โอ้ยหน้าไอ้เต้มันก็เหมือนคนใหญ่คนโตนั่นแหละ
อ๋อสายห้อยคอนี้มีมาสามอันนะลูกนะ
คือมาใส่ก่อน
ใช่นี่ไง
สามอันให้พี่เต้อันหนึ่ง
น่ะ และ มันก็จะเป็นลายที่
เออ
ใส่นี่เราจะมี
เออโอ้โห
เออก็แม่บอกว่ามีสายห้อยคอด้วย
มีสามอันให้พี่เต้อันหนึ่งน้องหนูอันหนึงแล้วก็ให้พี่เติ้ลอันหนึ่งนะลูกนะ อ่ะ
นี่ไงของหนูนะเอาใส่
ไหนไหนลองใส่ดูสิมันเป็นลายอะไรคะ
นี่ไงคิตตี้หนูนะคิตตี้สีชมพูแม่บอกว่า
มันเอาใส่หรือเปล่า
นั่นไงเรื่องมากด้วย
มันเอาใส่
เอาใส่แบบไหนยายก็ใส่ไม่เป็น
<laughs> ลูกสาวกันไหม
เอามานี่หนูเอาสีชมพูหรือสีแดงมานี่ยายใส่ให้
เนี่ยเสื้อผ้าก็กองท่วมหัวเลยทีเนี้ย
เสื้อผ้าเขาบอกว่าชุดมันชุดละ
<laughs> อืม
อืม
35ถ้าไม่ได้ก็ให้น้องไปเป็น
ใช่อันนี้จะเป็นเอามาสำหรับของที่ปิดจมูกผ้าปิดจมูก
โอ้โห
อ่ะทีนี้เวลาหนูไปไหนมาไหนมันก็จะไม่หายไงคะ ใช่ไหมคะ
นี่ไงคะ นี่ไงดูเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเก่งมากค่ะลูกอืม
<laughs> นี่ไงคะ
อืม
หนูก็จะเอาไปใส่อยู่ในคอเลยค่ะนี่
ไปสอนพี่เต้ใส่ด้วยนะลูกนะ
สอนให้พี่ได้
อ่ะพี่เต้สรุปแล้วเรามีอะไรบ้างอะวันนี้เปิดกล่อง
นี่ไงคะโอ้โหหัวเราะ
ไม่รู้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 โอ้
โอ้โหพี่เต้ไม่รู้อย่างเดียว
มีตั้งเยอะเนี่ยพี่เต้
มีแมสมี
ใส่ได้
หนึ่ง
เสื้อนี่ไง
จริงด้วยอ่ะ
ก็มีเสื้อ
นี่ไง
กางเกงของน้องไบโอด้วยแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตเธอกับพ่อด้วยสองมีเจลล้างมือสามก็มีนี่ไง
หน้ากากนี่ไง
แมส
ใหญ่เห็นพี่เต้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ย
ยาย
อ่ะ
ไหนลองดูซิสักตัวหนึ่งนี้มันใส่ได้หรือเปล่า
ยายเอาออกก่อนค่ะ ไม่ใส่ตอนเย็น
โอ้โหใส่ตอนเย็นค่ะเอามาค่ะ โอ้โห
<laughs>
ตอน
เดี๋ยวจะให้พี่เต้ใส่ให้ดู
หนูไปไหนก็ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
มื้อนี้เอสปีเลยกินบ่ครับ
ไม่เป็นไร มันคือใบอะไรเนี่ย
พี่อภิภู
วันนี้ทันได้เอสจ้า
พี่ พูดมากแล้วนะ
เมนี้ทันได้เอสจ้า
<laughs>
แกะกล่องของ
เมื่อนี้บอได้เอสไอเมื่อนี้นะค่อยหากไปไหว้พระมามันวันพระเมื่อนี้นะ ค่อยไปไหว้พระเจดีย์ชัยมงคลไปทำบุญ
ดูพี่เต้สี
อันนี้ของเด็กค่ะ
หากะกลับมาฮอดมื้อเยอะกินข้าวอยู่เดี๋ยวนี้นะ
แดงแล้วก็พี่เต้เหนียวฟูค่ะ
แต่ว่ามีท่านได้อันเอส
นี่
เอาไม่ใส่แจ็คเก็ตดูเหรอลูกมันใส่ได้พอดีหรือเปล่า
ไม่
นี่นี่ของพี่เต้นะ
พี่เต้ลองใส่ดูไหม
พี่เต้ใส่ให้พ่อดูนิดนึงอ้าวนี่
จะว่าจะไม่แล้วนะเรา
โอ้ตัวน้อยๆตัวน้อยๆนี่มีตัวน้อยๆของอีนางบ่แม่
ของมันนั่นละ มีได้
อันเลย
ความ
มีแต่โตใหญ่สองโตแล้วกับตัวนี้มันละเป็นเสื้อกันหนาวบักเต้อันนี้นะ
มันซื้อเสื้อให้ เต้ มันซื้อเสื้อเต้กระเพาะมันแพงเดี๋ยวอันนี้น้องของพอมัน
เอาบักเต้ก็ได้สองโตสีแดงกับสีนี้ล่ะ
เออเนี่ย
โอเคโอเคถ้างั้นลาท่านผู้ชมลูกมามามา
จ้าสวัสดีเลยบ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อนพี่เต้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีจ้า
<laughs>
บ๊ายบายจ้า
เอาบ๊ายบายเลยพี่หนูอีหนูบ๊ายบาย
บายบายค่ะ
ทีนี้เราก็มา